เรายังไม่ได้เตรียมอันนั้นเลยอะ เรายังไม่ได้เตรียมสตรอเบอรี่เลย
มันสีเตแล้วก็
อ่ะ ถือไป
ต้องตั้งนี้มาก่อน
ใช่ เฮ้ย ไปดู
มาแล้ว
เนี่ยมันจะดับก่อนนะ ไฟซึ่งรอดแรงด้วยนะ
Happy birthday to you.
Happy birthday.
ร้องเพลงก่อนนะ อย่าเพิ่งเป่าเด้อ
ร้องเพลงก่อน
ร้องเพลง Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ไหว้ ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน
โอ้ ล้มลูก เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวก่อน
เจ้าของหา
โอ้ เจ้าของหาเดี๋ยวไปจอดอ่ะ
จุดใหม่ จุดใหม่ เจ้าภาพจุดใหม่ จุดใหม่
จุดใหม่ก็มา
ยังไม่ได้
มา เอาเข้าไปมา
เนี่ย นี่เดี๋ยวเนี่ย
ลมช่วยเป่า
ลมเป่าอย่า แม่หันก็วันนั้นวันเกิดเพื่อนที่เจเป่าอ่ะ วันนี้วันเกิดที่เจลมเป่าเฮือนะ เออ จุดใหม่ จุดใหม่ ลมไปละ ลมไปละ
อันนั้นมีในเห็นแล้วที่มันว่าจะปิด
ลมอย่าเพิ่งมา บอกว่า
บวกอยู่บน
ลมอย่าเพิ่งมา เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเอาใหม่เนาะ เอากำ
ไฟมี
บังลมก่อนเนาะ เดี๋ยวแหมรอบเนาะ Happy birthday
Happy birthday แหมรอบเนาะ
เอา
เหลือเกิน เหลือเกิน
ขอก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเป่าก่อน เป่าก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. เออ วันเกิดของเจนะ เออ
Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you.
อ้าว เป่า
เลย
อธิษฐานหรือยัง ไหว้อธิษฐานหลับตา
สาธุกัน
สาธุ สาธุ
เออ
บุญรักษาพระคุ้มครอง
บุญรักษาพระคุ้มครองเด้อ
เป่าเลย เป่า เป่า เป่า
เป่า เออ เป่า
เออ จัดได้เลย